ความหมายจำนำ จำนำคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้จำนำ ส่งมอบสังหาริมทรัพย์สิ่งหนึ่งให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง เรียกว่าผู้รับจำนำ เพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ ลักษณะของสัญญาจำนำ คือ หนึ่ง จำนำเป็นสัญญาสองฝ่าย สอง ผู้จำนำต้องส่งมอบสังหาริมทรัพย์ที่ตนมีกรรมสิทธิ์ให้แก่ผู้รับจำนำ สาม จำนำเป็นสัญญาอุปกรณ์ สี่ ผู้รับจำนำในฐานะเจ้าหนี้ที่มีทรัพย์สินเป็นประกันการชำระหนี้ ย่อมมีสิทธิได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนำก่อนเจ้าหนี้สามัญ สังหาริมทรัพย์ที่จำนำได้ คือ สังหาริมทรัพย์ทุกชนิด เช่น รถยนต์ นาฬิกา แว่นตา โทรทัศน์ ทองคำ เป็นทรัพย์สินที่จำนำได้ รวมทั้งสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นสิทธิมีตราสาร เช่น หนังสือสัญญากู้ เช็ค ตั๋วแลกเงิน ใบหุ้น พันธบัตร เป็นต้น สิทธิและหน้าที่ของผู้รับจำนำ คือ หนึ่ง ผู้รับจำนำมีสิทธิยึดถือทรัพย์สินที่จำนำไว้ได้จนกว่าจะได้รับชำระหนี้ประธานและหนี้อุปกรณ์อื่นๆครบถ้วน สอง ผู้รับจำนำมีหน้าที่รักษาทรัพย์สินที่จำนำให้ปลอดภัย สาม ผู้รับจำนำมีหน้าที่รับผิดชอบในความเสียหายและสูญหายอย่างใดๆ หากเอาทรัพย์สินที่จำนำออกใช้เอง หรือเอาให้ผู้อื่นใช้สอย สิทธิและหน้าที่ของผู้จำนำ คือ หนึ่ง มีสิทธิไถ่ถอนจำนำ สอง มีสิทธิได้รับเงินที่เหลือจากการบังคับจำนำ สาม มีหน้าที่เสียค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาทรัพย์สินที่จำนำ เว้นแต่จะได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นในสัญญา การบังคับจำนำ คือ หนึ่ง ผู้รับจำนำต้องทำเป็นหนังสือบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ก่อนว่าให้ชำระหนี้ภายในกำหนดเวลาอันสมควร สอง ถ้าระยะเวลาในหนังสือบอกกล่าวสิ้นสุดไปแล้ว ลูกหนี้ก็ยังไม่ชำระหนี้ ผู้รับจำนำจึงจะเอาทรัพย์สินที่จำนำออกขายได้ แต่ต้องขายทอดตลาดเท่านั้น สาม การจะขายทอดตลาด ผู้รับจำนำต้องบอกกล่าวเป็นจดหมายไปยังผู้จำนำ บอกเวลา และสถานที่ซึ่งจะขายทอดตลาดด้วย สี่ ผู้รับจำนำมีสิทธิที่จะเอาทรัพย์สินที่จำนำออกขายทอดตลาดได้ โดยไม่ต้องฟ้องร้องเป็นคดีต่อศาล ห้า ถ้าไม่บังคับจำนำ เจ้าหนี้ก็สามารถฟ้องลูกหนี้บังคับใช้หนี้อย่างเจ้าหนี้สามัญได้ ความระงับสิ้นไปแห่งการจำนำ คือ หนึ่ง เมื่อหนี้ซึ่งจำนำเป็นประกันระงับสิ้นไปด้วยเหตุการณ์อื่นมิใช่เพราะอายุความ เหตุประการอื่นก็คือ มีการชำระหนี้ เจ้าหนี้ปลดหนี้ให้ หักลบกลบหนี้ แปลงหนี้ใหม่ หรือหนี้เกลื่อนกลืนกัน เป็นต้น สอง เมื่อผู้รับจำนำยอมให้ทรัพย์สินจำนำกลับคืนสู่ความครอบครองของผู้จำนำ
กูเอายี่สิบ
กูก็ยี่สิบ
กูก็ยี่สิบ
ใจเย็นๆเจ้ามึงอย่ามาเอารุ่น
ให้ตัวรุ่นก่อน
โอ้ยห่านี่
ปอกแปด
มา
ตอกแปด
มึงตายแท้เจ้าเลี้ยง
โอ้ยตาย
เอ้ย
จ่ายจ่ายจ่าย
จ่าย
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 เลย
จ่าย
ไปนี้
เฮงเฮงเฮงมัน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 
เฮงเฮงเฮง
มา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 
มึงกินหยังเนาะบัดนี้จักบาทบัดนี้ซัว
ทำเกากูทำเกา
กูเอาร้อยหนึ่ง
กูยี่สิบ
ใจปั๊มแท้เนาะ
อุ้ยมัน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 ปอกเก้าสองเด้ง
ปักแปดสองเด้ง
โอ้
ใจมามึงใจมาอี
เดี๋ยว
อ่ากาลี
เบิดกูเบิดกูจั่งใดกูก็เบิดนี่
ยี่สี่สิบมึงใจกู
เบอร์ละจิ
มึงติดกู
เบอร์ละจิเงินมึงนั่นมึงเศร้า
เบิดแล้วตัวเนาะ
มึงมึงติดมึงไปหามาขึ้นกู
เหลน เออมึงไปหามาใจายกูเดี๋ยวนี้
เออ
ไปก่อนกู
มันบ่ครบ
โอ้ยเซ็งเอ็นไพ่ก็เสีย เป็นเจ้ามือหาหยังดอกดวงก็บ่ขึ้น ติดหนี้เขาอีกบัดนี้โอ้ยบ่มาแล้วเซ็งโอ้นี่เด้ของไปจำนำต้องเอาไปจำนำได้จักบาทหึ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีอะไรช่วยเหลือเหรอคะ
พอดีจะเอาแหวนมาจำนำมาค่ะ
ขอดูแหวนนะคะ
นี่ค่ะ
ต้องการสักเท่าไหร่คะ
หมื่นหนึ่งค่ะ
คงไม่ได้ค่ะ ได้แค่สองพันเท่านั้นแหละค่ะ
สองพันเหรอคะ
ค่ะ จะเอาไหมคะ
เอาสิคะ
ค่ะ งั้นขอบัตรประชาชนค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วก็นี่สัญญานะคะ อ่านก่อนค่ะ เอ่อ ในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ จะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนค่ะ แล้วเกิดไม่จ่ายดอกเบี้ยเป็นเวลาติดต่อกันเป็นเวลาสองเดือนนะคะ จะทองเนี่ยจะถูกยึดนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ถ้ายอมรับได้ก็เซ็นสัญญานะคะ
นี่ค่ะ
นี่เงินสองพันนะคะ แล้วก็ใบสัญญาค่ะ เอามาด้วยทุกครั้งที่มาชำระดอกเบี้ยนะคะ หรือมาไถ่คืนค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ความหมายจำนอง จำนองคือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้จำนอง เอาทรัพย์สินตราไว้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับจำนอง เป็นประกันการชำระหนี้โดยไม่ส่งมอบทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้รับจำนอง ผู้รับจำนองชอบที่จะได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนองก่อนเจ้าหนี้สามัญ มิพักต้องพิเคราะห์ว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินจะได้โอนไปยังบุคคลภายนอกแล้วหรือหาไม่
ลักษณะสัญญาจำนอง หนึ่ง เป็นสัญญาระหว่างผู้จำนองกับผู้รับจำนอง สอง การจำนองเป็นการนำทรัพย์สินไปประกันการชำระหนี้ไว้กับเจ้าหนี้ สาม การจำนองทำโดยเพียงแต่เอาทรัพย์สินตราไว้เป็นประกัน โดยไม่ส่งมอบทรัพย์สิน สี่ สิทธิของผู้รับจำนอง
ผู้มีสิทธิจำนองทรัพย์สิน การจำนองทรัพย์สินนั้น นอกจากผู้เป็นเจ้าของในขณะนั้นแล้ว ใครอื่นจะจำนองไม่ได้ คำว่าเจ้าของ หมายถึง ผู้มีกรรมสิทธิ์หรือมีสิทธิครอบครองเท่านั้นที่จะจำนองได้ บุคคลอื่น ๆ ไม่มีสิทธิเอาทรัพย์สินของผู้อื่นไปจำนอง กรณีเจ้าของร่วม สามารถจำนองได้เฉพาะส่วนของตนเท่านั้น
แบบของสัญญาจำนอง สัญญาจำนองนั้นต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ หากคู่กรณีไม่ปฏิบัติตาม สัญญาย่อมตกเป็นโมฆะ
สิทธิจำนองครอบครองเพียงใด หนึ่ง ทรัพย์สินซึ่งจำนองย่อมเป็นประกันเพื่อการชำระหนี้ สอง จำนองย่อมครอบไปถึงสินทรัพย์ที่จำนองหมดทุกสิ่ง แม้จะชำระหนี้บางส่วนแล้ว สาม จำนองย่อมครอบไปถึงทรัพย์สินทั้งปวงอันติดพันอยู่กับทรัพย์สินซึ่งจำนอง มีข้อยกเว้นดังต่อไปนี้ ก จำนองที่ดินไม่ครอบไปถึงเรือนโรงอันผู้จำนองปลูกสร้างในที่ดินไว้ภายหลังวันจำนอง ข จำนองเรือนโรงหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นซึ่งได้ทำขึ้นบนดินหรือใต้ดินในที่ดินอันเป็นของผู้อื่นนั้น ย่อมไม่ครอบไปถึงที่ดินนั้นด้วยฉันใดกับกันฉันนั้น ค จำนองไม่ครอบไปถึงดอกผลแห่งทรัพย์สินซึ่งจำนอง สิทธิและหน้าที่ของผู้จำนอง หนึ่ง ผู้จำนองมีสิทธิเอาทรัพย์สินที่จำนองแล้วไปจำนองต่อได้อีก สอง ผู้จำนองมีสิทธิชำระหนี้ล้างจำนองเป็นงวดงวด สาม ผู้จำนองมีสิทธิไถ่ถอนจำนอง สี่ ผู้จำนองมีสิทธิไล่เบี้ยลูกหนี้ ห้า ผู้จำนองมีสิทธิได้รับเงินเหลือจากการบังคับจำนอง หก ผู้จำนองมีหน้าที่รักษาทรัพย์สินที่จำนองมิให้สูญหายหรือบุบสลาย สิทธิและหน้าที่ของผู้รับจำนอง หนึ่ง ผู้รับจำนองมีสิทธิได้รับชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้สามัญตามมาตรา เจ็ดร้อยสอง วรรคสอง สอง ผู้รับจำนองคนก่อนมีสิทธิได้รับชำระหนี้ก่อนผู้รับจำนองคนหลัง สาม ผู้รับจำนองมีสิทธิบังคับจำนอง การบังคับจำนอง หนึ่ง การยึดทรัพย์สินที่จำนองออกขายทอดตลาด สอง การเอาทรัพย์สินที่จำนองหลุด นอกจากยึดทรัพย์สินที่จำนองหลุดออกขายทอดตลาดแล้ว ผู้รับจำนองยังชอบที่จะเรียกเอาทรัพย์จำนองหลุดได้ ภายในบังคับแห่งเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลูกหนี้ได้ขาดส่งดอกเบี้ยมาแล้วเป็นเวลาถึงห้าปี สอง ผู้จำนองมิได้แสดงให้เป็นที่พอใจแก่ศาลว่า ราคาทรัพย์สินนั้นท่วมจำนวนเงินอันค้างชำระ สาม ไม่มีการจำนองรายอื่นหรือบุริมสิทธิอื่นได้จดทะเบียนไว้เหนือทรัพย์สินอันเดียวกันนี้ ผลบังคับจำนอง ถ้าเอาทรัพย์จำนองหลุด และราคาทรัพย์สินนั้นมีประมาณต่ำกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระกันอยู่ก็ดี หรือถ้าเอาทรัพย์สินซึ่งจำนองออกขายทอดตลาดใช้หนี้ได้เงินจำนวนสุทธิน้อยกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระอยู่ก็ดี เงินยังขาดจำนวนอยู่เท่าใด ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบในเงินนั้น กล่าวคือ ลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากหนี้นั้น แต่บทบัญญัตินี้ไม่ใช่บทบัญญัติเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ดังนั้นคู่กรณีจึงสามารถตกลงยกเว้นให้ลูกหนี้รับผิดชอบในเงินที่ขาดอยู่นั้นก็ได้ ความระงับสิ้นไปแห่งสัญญาจำนอง หนึ่ง หนี้ที่ประกันระงับสิ้นไปด้วยเหตุประการอื่นใดมิใช่เหตุอายุความ สอง ปลดจำนองเป็นหนังสือ สาม ผู้จำนองหลุดพ้น สี่ เมื่อถอนจำนอง ห้า เมื่อมีการขายทอดตลาด หก เมื่อเอาทรัพย์สินซึ่งจำนองหลุด
แม่ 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 แม่คะแม่ลืมแม่
ไม่ยังล่ะลูก
คอยสอบติดแล้ว แม่ดีใจบ่
ได้เบิ่งโอ้อีหลาคือเก่งแต่ว่าเก่ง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 
จ้าแม่
เฮ้ยจะแม่นย่อกันอยู่นั่นล่ะไปเรียนให้มันเปลียงเงินเปลียงทองให้หยังนั่งอยู่บ้านแต่งตัวงามๆมันดีกว่าบ่
เอาเอ้ย เจ้าคือเว้าแบบนี้
แม่นตัวให้จะทุกข์แต่หยังนี่อยากไปเรียนอยู่
เสาเสาเสาอย่าหาเถียงกันมึงไอ้ไปว่าน้องป้าป้าป้าขอบ้านขอบ้านหากินก็ขอแม่ก็ขอไม่ทานแล้ว
กินโลดถ้านี่หิว
ฮ่าลูกก็อยากเรียนเงินก็บ่มีจะเป็นทุกข์เป็นยากเฮ็ดจั่งใดลูกจั่งสิได้เรียนนำเขารึสิเอาที่ดินไปจำนองน้อ
เชิญนั่งค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรช่วยเหลือเหรอคะ
อ๋อ มีที่นาอยู่นี่ห้าไร่ว่าสิเอามาจำนองแหมจ้าสิได้บ่
ขอตรวจสอบโฉนดหน่อยนะคะ
จ้ะ
ค่ะได้นะคะ จะเอาสักเท่าไหร่อะคะ
ว่าสิเอาจักแสนหนึ่งแหมจ้า
ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ ดอกเบี้ยของเรานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนะคะ หรือคิดเป็นเงินก็ สองพัน บาทต่อเดือนค่ะ จะต้องใช้ดอกเบี้ยทุกเดือนนะคะ อย่างเดือนแรกถ้าเกิดไม่ได้มาใช้ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยจะทบเป็นต้นนะคะ จะเป็นแสนสองแสนสองพันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ แต่ถ้าขาดส่งดอกเบี้ยเป็นเวลา ห้า ปีนะคะ ที่นาของคุณจะถูกยึดค่ะ ถ้าโอเคก็เซ็นสัญญาค่ะ ผู้ค้ำด้วยนะคะ สักครู่นะคะ นี่คือเงินหนึ่งแสนบาทนะคะ แล้วก็สัญญาค่ะ เก็บไว้กับตัวนะคะ
ขอบใจหลายเด้อจ้า
ค่ะ อย่าลืมมาใช้ดอกเบี้ยด้วยนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวกับพายุ ลุยไปลุยไปที่มีเธอข้างกาย สบายสบายจะจับแต่มือเธอไว้ไม่ปล่อยเลย ไม่เคยโดดเดี่ยวเธอมีเธอข้างฉัน กลางคืนกลางวันก็ไม่เคยท้อใจ มีเธอมีเธอเป็นกำลังใจฉันไม่หวั่นไหวให้รักนำทางไป จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน หากมีเธอและมีฉัน จุดมุ่งหมายไม่ไกลเกินจริง ต่อให้โซซาโซเซ ก็ไม่เคยคิดงอแงและไม่เคยคิดย่อแย ถอดใจทิ้งที่เราเคยฝัน ต่อให้โซซาโซเซ ก็ไม่เคยคิดแก้ ต่อให้ถูกซัดจนแต่ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยมือเธอเลยสักวัน